สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่าน ครับคลิปนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้ว หลวงปู่สวงได้เป็นตัวแทนเซ่นไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ซึ่งอยู่ในหุบเขาอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี สถานที่แห่งนี้อยู่ติดกับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยป่าขาแข้ง ขณะทำการเซ่นไหว้นั้น
เป็นปราบ
ได้มีไฟลุกไหม้เครื่องเซ่นไหว้ เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เพราะเครื่องเซ่นไหว้ที่มีไฟลุกไหม้นั้นก็คือข้าวตอกและขนมนางเล็ด
มาเด้ อ กบเนียเด้อเนียเด้อบัด
แต่ไฟที่ลุกไหม้นั้นเหมือนกับว่าไฟกำลังไหม้กระดาษหรือกิ่งไม้แห้งอย่างดี
มาเนก จำ ลาตึก
นี่คือปริศนาที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่สวงเซ่นไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางครั้งนี้
ละไม้
ขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้เครื่องเซ่นไหว้นั้น ผมได้ถ่ายภาพนิ่ง ในภาพนิ่งนั้น ได้มีภาพเปลวไฟเป็นเหมือนตัวเลขปริศนาเกิดขึ้น เปลวไฟนั้นเป็นเลขอะไรบ้าง ผมเอาภาพมาให้ทุกท่านได้ชมได้พิจารณาด้วยสายตาของท่านผู้ชม ครับนี่คือภาพเปลวไฟที่เห็นเหมือนเป็นตัวเลข ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อธิษฐานเอาตัวเลขที่เห็นนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เผื่อจะได้รับโชค คลิปของผมแต่ละคลิปจะมีเลขปริศนาของหลวงปู่สวงอยู่เกือบทุกคลิป ท่านเห็นเลขในคลิปใดถูกใจท่านเอาเลขนั้นไปเป็นเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยครับ ถ้าท่านใดได้รับโชคลาภแล้วก็อย่าลืมโอนเงินมาสนับสนุนภารกิจ สืบประวัติตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวงนำมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับรู้ หลังจากหลวงปู่สวงได้ทำการเซ่นไหว้เสร็จแล้ว
ไฟดับก่อน
คณะก็ได้เคลื่อนขบวนไปยังอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคณะจะพากันเดินทางไปณสถานที่แห่งใดต่อ ผมและร่างทรงหลวงปู่สวงก็ได้นั่งท้ายรถเหมือนเดิม เขาจะให้พวกผมไปนั่งในรถแต่ผมไม่นั่ง เพราะอยากจะถ่ายภาพวิวบรรยากาศทั่วไป ณที่ท้ายรถนี้เราห้าคนได้พูดคุยกัน ทำให้รู้ว่าคุณลุงผู้อาวุโสที่สุดที่นั่งอยู่ท้ายรถมีประวัติน่าสนใจเป็นอย่างมาก ท่านอาวุโสท่านนี้ชื่อคุณลุงเฉลิม ชีวิตการทำงานของท่านตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงอายุบัดนี้ท่านทำงานเกี่ยวกับเหมืองแร่มาตลอด ท่านทำงานรับจ้างในเหมืองแร่ตั้งแต่ค่าแรงวันละแปดบาท จนปัจจุบันมีค่าแรงวันละพันบาทในฐานะผู้ชำนาญการ ลุงเฉลิมผู้นี้เคยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ในนามลุงเฉลิมหมอยาเทวดาหรือยาผีบอกที่มีคนมารักษากับท่านต่อคิววันละพันคน มีทีวีหลายช่องได้นำเสนอข่าวหมอเทวดาผู้นี้
อ้าว
ที่ออกออกคลิปอะนะ
อ๋อโก
เมียเขาตาย
อ่ะไม่ใช่
ฮะ
เมียเขาตายเขาเข้าใจผิด
ยืนคุยกันเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เขา
ครับ
เสียดายรักษาคนดีเหลือเกิน
คิดว่าหมอเทวดาตาย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาตายแล้ว เอ้าตายเมื่อไหร่เขาตายแล้ว
เขาเข้าใจผิดเนี่ย
อ๋อ
เข้าใจผิดไง
เข้าใจผิด
เขาคิดคิดว่าหมอตายจริงไม่ใช่
อ๋อ
เมียเขาตาย
เมียลุงตาย
อ่า
เมียหมอตาย
แต่ เอ่อเมียหมอเมียหมอเทวดาตาย แต่เขาเขาเข้าใจผิดว่าหมอเทวดาตาย
เออ ใช่
หมอเทวดาตาย
ที่ไหนได้หมอเทวดาก็นั่งอยู่แท็กซี่นั่นแหละ
เออ หัวเราะกากเลยนี่ไง
เออ
เพื่อนอีกคนหนึ่ง
เออเหรอ
นี่ไงเนี่ยหมอเทวดาตัวจริงให้เพชรช่าง
นี่ครับ หมอคนดัง หมอเทวดาของอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ มาพบกับหลวงปู่สวงจากศรีสะเกษวันนี้โคจรมาพบกันที่ชายแดนไทยพม่า คนดังของอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะฮะหมอเทวดา อ่านี่
รถได้วิ่งออกจากเหมืองแร่ตรงนั้นมาประมาณ สี่สิบ นาทีด้วยความเร็วค่อนข้างสูง มาจอดอยู่ณโรงงาน พอผมได้เห็นเครื่องจักรก็พอจะเข้าใจได้ว่าสถานที่แห่งนี้คือโรงงาน ที่ทำเกี่ยวกับเหมืองแร่ และน่าจะเป็นโรงงานที่เจ้าเก่าเคยมาลงทุนเอาไว้เกือบ ยี่สิบ ล้าน เมื่อเข้าไปในโรงงานผมได้เห็นเครื่องจักรตัวหนึ่งที่แปลกตาไม่เคยพบเห็นมาก่อน ผมในฐานะที่เป็นช่างที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์กลไกมาก่อน แต่ผมไม่เคยเห็นเครื่องจักรตัวนี้มันแปลกตรงที่ว่าเหมือนมีแผ่นแม่เหล็กไฟฟ้าสีน้ำตาลอยู่ด้านบน ผมจึงสอบถามลุงเฉลิมในฐานะผู้รู้เกี่ยวกับโรงงานเหมืองแร่ ได้ความว่านั่นเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับดูดแยกเอาแร่เหล็กหรือแร่โลหะออกจากหิน ที่เป็นก้อนเท่ากำปั้นถูกบดออกมาให้เหลือเท่าเม็ดทราย ส่วนเครื่องจักรถัดมาในภาพนี้ลุงเฉลิมได้อธิบายว่า เป็นเครื่องร่อนคัดแยกหินขนาดต่างๆให้ออกจากกัน เครื่องร่อนตัวนี้จะทำงานโดยการสั่นโยกไปมาเพื่อแยกขนาดของแร่เม็ดเล็กๆให้ออกจากกัน เหมือนตะแกรงร่อนโรงสีข้าวนั่นแหละครับ แต่ที่แตกต่างจากตะแกรงร่อนโรงสีข้าวก็ตรงที่มันมีน้ำไหลมาตลอดเวลาเพื่อช่วยในการร่อน เพื่อช่วยให้แร่ซึ่งเป็นเหมือนเม็ดทรายนั้นแยกขนาดได้ดีขึ้น เมื่อเครื่องจักรต่างๆคัดแยกแร่แต่ละประเภทออกจากกันแล้วก็จะเข้าเครื่องอบแร่นั้นให้แห้ง นี่คือขั้นตอนสุดท้ายการทำเหมืองแร่ที่นี่ เมื่อแร่แห้งแล้วก็บรรจุภัณฑ์นำขึ้นรถบรรทุกส่งยังโรงงานที่ต้องการแร่แต่ละชนิดเหล่านั้น เครื่องจักรต่างๆที่เราเห็นในโรงงานนี้เป็นเครื่องจักรที่ส่งมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีน เครื่องจักรเหล่านี้ทำงานเพียงนิดเดียว และแร่ที่ทำงานออกมาได้นั้นก็ยังไม่เคยส่งออกจากโรงงานแห่งนี้เลย เมื่อเราชมข้างในโรงงานซึ่งเป็นปลายทางแล้วเราก็ออกมาชมนอกโรงงานซึ่งเป็นต้นทาง ส่วนที่เราเห็นอยู่สูงสุดในภาพนั้นคือตรงจุดที่รถบรรทุกแร่หินต่างๆนั้นมาเทลงเครื่องบด คล้ายๆกับโรงโม่หินที่โม่หินก้อนใหญ่ๆให้เล็กลงเรื่อยๆตามแต่ละสถานี จนสุดท้ายมาเข้าเครื่องที่บดละเอียดเข้ามาสู่ในโรงงานนี้ แล้วคณะก็ได้เดินทางออกมาจากโรงงานเหมืองแร่แห่งนั้น นั่งรถมาประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ถึงร้านอาหารดัง นอกตัวอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ตอนที่พวกผมมารับประทานอาหารนั้นเป็นเวลาบ่ายสอง โต๊ะที่พวกผมนั่งรับประทานอาหารนี้มีอยู่หกคนในตอนแรก ตอนหลังเพิ่มมาอีกหนึ่งคน รวมเป็นโต๊ะนี้มีเจ็ดคน ส่วนอีกโต๊ะหนึ่งนั้นเป็นโต๊ะใหญ่ มีคนนั่งตอนแรก สิบเอ็ด คน ตอนหลังมีมาเพิ่มอีกสามคนรวมเป็น สิบสี่ คน โต๊ะใหญ่นั้นล้วนเป็นคนใหญ่คนโตคนมีชื่อเสียงของอำเภอบ้านไร่ เพราะเป็นทีมงานของท่านชาดาไทยเศรษฐ์ สสคนดังจังหวัดอุทัยธานี การไปเหมืองแร่ครั้งนี้ได้มวลสารอะไรกลับมาบ้าง ครับนี่คือของฝากหรือมวลสารจากเหมืองแร่ มีก้อนหินสีขาวนี้คือแร่ควอตซ์ หินสามก้อนนี้หลวงปู่สวงท่านเก็บมาตอนท่านเข้าประทับทรงเซ่นไหว้ ส่วนที่เห็นเป็นสีดำๆเหมือนเม็ดทรายอยู่ในจานสีขาวนี้ คือหินและแร่ควอตซ์และแร่ต่างๆที่บด ผ่านเครื่องจักรที่เราไปชมมาก่อนหน้านี้ แร่นี้คือแร่ชุดแรกที่ได้ทดลองทำการเดินเครื่องจักร นี่คือแร่ชุดแรกชุดเดียวที่ได้ผ่านเครื่องจักรที่พวกเราไปได้ชมมา และแร่ชุดนี้ก็ยังไม่เคยนำออกไปสู่โรงงานณสถานที่อื่นๆเลย เพราะเครื่องจักรที่นำเข้าจากประเทศมูลค่าสิบกว่าล้านนั้นมีปัญหาคัดแยกแร่ออกไม่ได้ตามที่ต้องการ เมื่อเครื่องจักรมีปัญหาทำให้มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ สุดท้ายผู้ลงทุนสู้ไม่ไหวจึงถอดใจยกเลิกถอยออกไป เพราะฉะนั้นมวลสารนี้ กว่าจะได้มาเขาลงทุนไปเป็นสิบล้าน แต่หลวงปู่สวงได้มาฟรี เป็นมวลสารชั้นดีที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงปู่สวง ครับท่านผู้ชมคลิปนี้เราก็จบด้วยเรื่องมวลสารจากเหมืองแร่ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี การเดินทางครั้งนี้เรามีโอกาสได้รู้จักกับลุงเฉลิมหมอยาเทวดาคนดังแห่งอำเภอบ้านไร่ ท่านใดได้มาชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยโปรดกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในตอนต่อไป พบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ